สวัสดีทุกๆท่านเลยนะคะ ที่ชื่นชอบการดูซีรีส์จีนอยู่เป็นเพื่อนกันนะคะ โอ้โหค่ะ ศุกร์เสาร์อาทิตย์เสียงแหบเลยนะคะ นอนดึกดูซีรีส์สนุกสนุกหลายๆเรื่องเลย ตามเก็บอยู่นะคะ เพราะว่าวันธรรมดาก็ทำงานเนาะก็ดูได้วันละประมาณไม่เกินสองตอนเองนะคะ เพราะฉะนั้นวันเสาร์อาทิตย์เราก็จัดเต็มไปเลยค่ะสำหรับใน episode นี้นะคะ ซ่อนรักชายาลับนั้นจบไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็รู้สึกว่าดูไปเพลินมากๆเลยนะคะ แล้วก็ดีต่อหัวใจค่ะ สำหรับเรื่องนี้แม้กระทั่งตัวละครซึ่งตอนแรกคาดว่าเอ๊ะอาจจะมาเป็น last boss หรือเปล่านะคะ เพราะว่าก็มีความร้ายในนวนิยายต้นฉบับอย่างตัวละครฉุยสิงตีนะคะ สรุปแล้วนะคะ คุณไล่อี้ของแอดวานโอ้โหค่ะ นั่งชิวๆนะคะ เป็นคนดีไปตลอดเรื่องเลยนะคะ ตบมือตบมือค่ะ บทละครมีความเปลี่ยนแปลงไปนะคะ เรียกได้ว่าหมุนกลับไป หนึ่งร้อยแปดสิบ องศากันเลยทีเดียวค่ะ ใน episode นี้นะคะก็จะมาพูดถึงรายละเอียดนะคะ ในนิยายต้นฉบับว่าเออทำไมนะชุยสิงโจนะคะ ในนามของชุยจิ๋วในตอนนั้นเขาจึงตกหลุมรักหลิวเหมียนถังนะคะ ถ้าเราดูในละครเนี่ยมันก็จะให้อีกบรรยากาศหนึ่งใช่ไหมแต่จริงๆแล้วมันมีรายละเอียดที่เป็นเชิงลึกอยู่เช่นเดียวกันนะคะ การออกแบบตัวละครนะคะของท่านผู้แต่งนิยายนี่ก็ถือได้ว่าตัวละครชุยสิงโจนั้นเป็นแมนโคตรๆเลยนะคะ แล้วเขาเป็นตัวละครที่ได้ฉายาว่าเออใช่เชี่ยหุยค่ะ ใช่เชี่ยหุยนะคะ ก็คือคนที่แบบโอ้โหมีความมีความต้องการจะทำให้เป้าหมายและงานของตัวเองนั้นสำเร็จเป็นอย่างยิ่งนะคะ เพราะฉะนั้นเขาก็เลยไม่ได้ถือสาในเรื่องที่แบบตอนที่เอาหลิวเหมียนถังมาพอเขารู้ว่าเป็นอนุของลู่เหวินอะไรเงี้ยเขาก็เอาตัวเองเข้าไปเล่นเองเลยนะคะ เพราะว่าเขาเป็นคนที่แบบเหมือนกับต้องเป็น perfectionist ในการทำงานนั่นเองค่ะใส่ เอ่อใช่เชี่ยหุยนะคะความมุ่งมั่นของเขาเนี่ยแหละค่ะได้รับความชื่นชมจากเหล่าบรรดาลูกน้องแล้วก็เพื่อนร่วมงานของเขาจนได้รับนะคะใช่เชียหุยนี่นะคะ ก็ทุกคนเนี่ยจะต้องแบบเรียกได้ว่าไม่อยากจะเผชิญหน้ากับเขาในตอนที่เขาทำงานอยู่เพราะว่าเขาจริงจังมากเลยค่ะ ก็ต้องมีสติตลอดเวลาที่จะต้องไปพูดคุยกับทางด้านของท่านไหวหยางอ๋องนะคะดังนั้นแล้วนะคะคำว่าสุภาพบุรุษมันก็เลยไม่ค่อยมีอยู่ในพจนานุกรมของฉุยสิงโจในเวอร์ชันนิยายสักเท่าไหร่นะคะ เพราะว่าก็บอกแล้วเขาต้องการให้งานนะคะสำเร็จนะคะเขามีความมุ่งมั่นในเรื่องของงานนั่นเอง ดังนั้นเขาก็เลยรู้สึกว่าเออมันก็บางครั้งก็ไม่จำเป็นที่จะต้องมีคำว่าสุภาพบุรุษถึงขนาดที่ตอนแรกก็กะว่าเดี๋ยวพอเสร็จงานแล้วก็จะให้หลิวเหมียนถังไปบวชชีอะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งปกติแล้วสุภาพบุรุษที่คิดดีกับผู้หญิงเขาก็คงจะไม่วางแนวทางให้ผู้หญิงต้องไป โกนหัวแล้วก็เข้าไปอยู่ในสำนักนางชีอะไรประมาณนั้นนะคะ ตัวละครชุยสิงโจในเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับนะคะ คือเขาเกิดมาพร้อมกับความปรารถนาอันแรงกล้าที่จะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ เขาก็เลยแบบประมาณว่าควบคุมคนอื่นได้แล้ว แต่มีสิ่งหนึ่งซึ่งเป็นสิ่งที่ผู้แต่งเหลือไว้ให้เขาไม่สามารถจะควบคุมได้นั่นก็คือความปรารถนาของตัวเองนั่นเองนะคะ คือเขาอะไม่สามารถจะควบคุมไม่ให้ตัวเองรักหลิ่วเหมียนถังได้ค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วนะคะ หัวใจของชุยสิงโจผู้เป็นผู้ที่แบบต้องการจะควบคุมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ในมือเนี่ย ดันมากลายเป็นเขานั้นนะคะ ไปอยู่ในมือของหลิ่วเหมียนถังเช่นเดียวกันในเรื่องของหัวใจนั่นเองค่ะตัวของชุยสิงโจเองนะคะ เขาไม่ใช่ผู้ชายที่เจ้าชู้เลยค่ะ เพราะว่าเขาก็มีตัวอย่างจากท่านพ่อของเขามาเรียบร้อยแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเขามักจะไม่ค่อยแยแสความสัมพันธ์ระหว่างชายหญิงสักเท่าไหร่ก็ดูอย่างอย่างที่เขาคิดกับทางด้านของตระกูลเหลียนนะคะ ก็คือเหมือนกับแบบเอ่อทางผู้ใหญ่ก็ได้วางแผนกันมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าเออเนี่ยนะเดี๋ยวโตแล้วก็ให้เด็กๆสองคนเนี่ยเขาสร้างครอบครัวกันอะไรประมาณนี้นะคะ พระเอกของพวกเราก็เออแล้วแต่ความเหมาะสมยังไงก็ได้ค่ะ ในตอนนั้นคือเขายังไม่ได้พบหลิ่วเหมียนถังนั่นเองนะคะ แต่จริงๆแล้วในเหตุผลลึกๆแล้วนะคะ ที่เขาไม่ไม่แต่งไม่เลือกตระกูลเหลียนเนี่ยจริงๆก็ไม่ได้มีความเกี่ยวข้องกับหลิ่วเหมียนถังซะเป็นส่วนแบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ก็ไม่ใช่นะคะ มันมีเรื่องอื่นๆที่สำคัญอีกนะคะ เดี๋ยวเราค่อยแยกออกไปพูดกันค่ะ เรามาใน episode นี้ก็คือว่าพระเอกของพวกเรานั้นนะคะ คือต้องการจะแบบเออในในนิยายเนี่ยในช่วงแรกคือเขาต้องการจะแต่งงานกับตระกูลเหลียนนั้นก็ด้วยความกตัญญูค่ะ เขารักท่านแม่ของเขามากนั่นเองนะคะ ก็เขานั้นคิดว่าตราบใดที่แบบผู้หญิงคนเนี้ยสามารถจะเป็นพระชายาของไหวหยางอ๋องได้ดี ดูแลเรื่องราวภายในจวนของอ๋องได้ดีเงี้ยทุกอย่างก็ไม่มีความสำคัญอย่างอื่นแล้วนะคะ นี่เป็นความคิดในช่วงเริ่มแรกของความเป็นชุยสิงโจเลยล่ะค่ะแล้วด้วยความสนิทกันเนาะเขาก็เป็นเกอเกอที่รู้ว่าน้องของเขาเนี่ยลูกพี่ลูกน้องแซ่เหลียนเนี่ยคือเต็มใจแล้วก็อยากจะเป็นชายาของไหวหยางอ๋องโคตรๆเลยดังนั้นเขาก็แค่ปล่อยให้นางเป็นเฉยๆก็สนิทสนมกันมาตั้งแต่ตอนเด็กแล้วนะคะก็เรียกได้ว่าชุยสิงโจนั้นไม่ได้สนใจการแต่งงานของเขาเลยนะคะในในส่วนของเวอร์ชันนิยายจะชัดเจนมากๆค่ะเพราะว่ามันก็เป็นการเขียนคำบรรยายที่ค่อนข้างจะละเอียดของท่านผู้แต่งนั่นเองนะคะดังนั้นแล้วเราสามารถจะสรุปได้ว่าในช่วงแรกตั้งแต่ที่เกิดมาจนถึงช่วงเวลาที่แบบมาเล่นละครเป็นสามีภรรยาปลอมๆกับกับหลิ่วเหมียนถังเนี่ยเขานั้นไม่เคยมีความรักมาก่อนเลยค่ะเขานั้นไม่เข้าใจความหมายของคำว่ารักที่แท้จริงว่าคืออะไรเลยนะคะทีนี้มันก็จะมาเข้าจุดที่ว่าแล้วทำไมต่อมาฉุยสิงโจถึงต้องตกหลุมรักหลิ่วเหมียนถังล่ะแต่ว่ามันก็มีคำว่าแต่อีกนะคะเพื่อนๆในช่วงที่ฉุยสิงโจเขารู้สึกตัวว่าเขานั้นรักหลิ่วเหมียนถังแล้วเนี่ยแต่เขาไม่สามารถที่จะแบบเออ ไม่สามารถจะแต่งรับหลิ่วเหมียนถังเข้าไปในจวนของเขาได้ในตอนนั้นเนาะเขาก็ให้คนมาเรียบเรียบเคียงเคียงหลิ่วเหมียนถังว่าเป็นชายารองได้ไหมนะคะแต่ว่าหลิ่วเหมียนถังก็เซโนอย่างเดียวค่ะทำให้ชุยสิงโจนะคะเขาก็เอาละเขาก็ตัดใจเช่นเดียวกันจากหลิ่วเหมียนถังอันนี้คือในช่วงแรกนะคะซึ่งในตอนนั้นก็จะมีเหตุผลอยู่สามประการที่สำคัญนั่นก็คือปัญหาของครอบครัวของเขาเองก็คือในจวนไหวหยางอ่องนั่นเองนะคะคือฉุยสิงโจนี่ก็เป็นลูกชายที่ถูกต้องตามกฎหมายเพียงคนเดียวของตระกูลฉุยเนี่ยแหละค่ะแล้วเขาเองก็เป็นผู้ชายลูกลูกผู้ชายที่อยู่ในอันดับที่เก้านะคะเพราะฉะนั้นแล้วนะคะในจุดที่หลิวเหมียนถังนั้นได้ยินทางด้านเจ้าเฉียนเรียกฉุยสิงโจแล้วก็ฉุยจิ๋วอะไรแบบนี้ซึ่งตัวของตัวของนางเอกของเราก็เข้าใจผิดในช่วงแรกเพราะว่าฉุยก็คือแซ่ของพระเอกจิวนั้นก็คือเลขที่เก้านั่นเองนะคะก็กลายเป็นว่าชื่อไปของจองกับคนที่เป็นอ่าเป็นว่าที่เป็นเจ้าบ่าวของหลิวเหมียนถังในช่วงที่ออกเรือนนั่นเองทำให้นางเอกของพวกเราที่สลึมสลือได้ยินคำนี้แล้วก็เชื่อว่าคนนี้เป็นฉุยจิ๋วสามีของนางนั่นเองนะคะ ทีนี้ค่ะเบื้องหลังนะคะของฉุยสิงโจคือท่านพ่อของเขานั้นเหมือนกับแบบเป็นคนที่ไร้กังวลมากๆเลยนะคะแล้วก็ตัวแม่มาแต่งงานกับทางพ่อนี่ก็คือแม่นี่มาจากตระกูลที่สูงส่งนั่นเองนะคะแต่ว่าตัวของนางเองไม่สามารถจะเอาชนะใจสามีของนางได้ค่ะคือท่านไหวหยางอ๋องผู้เฒ่านั้นก็ยังคงมีอนุแล้วก็มีหญิงอื่นๆอยู่เยอะนะคะเพราะฉะนั้นตัวของท่านแม่ของฉุยสิงโจจะมีความเข้าใจว่าตัวของนางเนี่ยมีความไร้ความสามารถเช่นเดียวกันนะคะทีนี้ตัวของฉุยสิงโจเองก็มีพี่สาวคนหนึ่งซึ่งก็เกิดจากท่านแม่แล้วก็ท่านพ่อคนเดียวกันนั่นเองนะคะณจุดนี้ก็ทำให้เออไม่ได้โดดเดี่ยวก็คือมีพี่สาวคนหนึ่งแล้วก็มีตัวเขาเป็นน้องชายสำหรับฉุยสิงโจนั่นเองค่ะทีนี้ท่านพ่อของฉุยสิงโจเองนะคะคือมีความเจ้าชู้ไงแต่ก็ไม่ได้ไม่ได้ระบุไว้ในนิยายว่าจำนวนทั้งหมดเลยนะคะ total ของเอ่ออนุที่เขามีเนี่ยมีจำนวนเท่าไหร่แต่ว่าที่เหลือรอดชีวิตอยู่แล้วให้พวกเราอ่านกันในนิยายเนี่ยก็คืออยู่ประมาณสองคนนะคะแล้วก็ลูกชายที่อยู่ในจวนด้วยนั่นก็คือฉุยสิงตีซึ่งซึ่งเป็นพี่ห้าของพระเอกของพวกเรานั่นเองค่ะดังนั้นนะคะมันก็เลยมีเหมือนกับประสบการณ์ชีวิตของตัวพระเอกเนี่ยที่มีความเกรงใจแม่ด้วยเพราะแม่นั้นก็แบบเห็นเห็นแม่ร้องไห้เห็นแม่เศร้าสลดมาในช่วงในช่วงที่แบบเอ่อตัวเองเล็กๆอยู่นะคะเพราะว่าพ่อก็มีผู้หญิงเยอะอะไรประมาณนี้นะคะฉุยสิงโจก็เติบโตขึ้นมาในความสัมพันธ์ที่ซับซ้อนนะคะแล้วก็มองเห็นแผนการมากมายเกินไปของจวนแบบสูงศักดิ์อย่างไหวอย่างอ่องที่ที่เขาเกิดมาเนี่ยแหละค่ะดังนั้นแล้วนะคะตัวเขาเองเขาก็ต้องเสียสละมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นการปกป้อง พยุงนะคะค้ำจุนจวนไหวหยางอ่องแล้วก็ต้องประสบความสำเร็จในการเป็นไหวหยางอ่องด้วยนะคะนอกจากนี้แล้วนะคะก็ต้องแบบปกป้องท่านแม่ด้วยค่ะท่านแม่นี่เรียกได้ว่าเป็นคนที่อ่อนแอไร้ความสามารถนั่นเองสำหรับท่านแม่นะคะแล้วก็ที่สำคัญในช่วงแรกก็โดนเป่าหูเก่งด้วยนะคะจากน้องสาวของตัวเองเนี่ยแหละค่ะแต่ในนิยายมันก็จะมีเหมือนกับให้พวกเราคิดไปในแง่มุมที่มัน dark dark หน่อยนะคะเพราะว่าในเหล่าบรรดาของลูกชายของไหวหยางอ๋องผู้เฒ่าเนี่ยเหลือเพียงแค่สองคนเท่านั้นนะคะนั่นก็คือฉุยสิงโจซึ่งเกิดจากพระชายาหลักเนี่ยแหละค่ะแล้วก็อีกคนหนึ่งก็พิการก็คือฉุยสิงตีนั่นเองนะคะก็เลยเหมือนกับเขียนมาให้พวกเราเข้าใจว่าน่าจะเป็นการกระทำนะคะของทีมทีมท่านแม่ของฉุยสิงโจเนี่ยแหละค่ะที่ทำให้เหล่าบรรดาเมียนงเมียน้อยหายสาบสูญไปจากจวนเยอะแล้วก็ทำให้แบบเหลือลูกชายนะคะผู้ชายอ่ะในจวนเนี้ยเหลือแค่เนี้ยเออเหลือแค่สองคนนั่นเองค่ะก็ทำให้จวนนะคะมีความเรียบง่ายแล้วก็ค่อนข้างจะโล่งๆนั่นเองนะคะแล้วก็ส่วนใหญ่แล้วผู้ที่ทำงานอยู่ข้างนอกก็คือชุยสิงโจเพียงแค่ผู้เดียวเท่านั้นค่ะในจุดนี้ก็เลยทำให้เขาไม่สนใจไม่แยแสเรื่องความรู้สึกของหญิงและชายตั้งแต่ที่เขายังเด็กแล้วนะคะเขามีงานอื่นที่จะต้องทำเยอะแยะมากมายไปหมดค่ะเขาจะต้องยุ่งอยู่กับการทุ่มเทสมองคิดกลยุทธ์ในการเอาชีวิตรอดให้ได้นะคะเพราะว่าทางด้านของเมืองหลวงต้องการจะกำจัดอำนาจของอ๋องต่างแซ่ด้วยละค่ะทีนี้พอมาเหตุผลประการที่สองบ้างนะคะก็คือความโลภของตระกูลเหลียนค่ะตระกูลเหลียนและครอบครัวตระกูลซุยนั้นเป็นลูกพี่ลูกน้องกันนะคะทางด้านของพระชายาซูผู้เป็นที่รักนะคะเป็นแม่อันเป็นที่รักของพระเอกของพวกเรานั้นนะคะก็เรียกได้ว่าเป็นพี่น้องคานตามกันมากับคนที่ไปแต่งงานกับตระกูลเหลียนนั่นเองค่ะดังนั้นแล้วนะคะยายคนที่แต่งออกไปที่ตระกูลเหลียนตอนนั้นนางก็เลือกเองด้วยนะเพื่อนๆคือตอนแรกแล้วเนี่ยจะต้องเป็นคิวของ เออคือตัวของยายที่ไปแต่งเข้าเข้าตระกูลเหลียนนะคะเป็นคนที่มีความสวยงามโดดเด่นในบรรดาพี่น้องมากๆเลยนะคะแต่ทีนี้ตอนที่ไหวหยางอ๋องผู้เฒ่าแต่ก่อนนั้นมาสู่ขอเนี่ยทางด้านของยายคนที่แต่งเข้าไปตระกูลเหลียนนั้นเลือกผิดเองค่ะก็คือไปเลือกชายหนุ่มที่มีความรูปหล่อนั่นเองนะคะแต่พอแต่งเข้าไปแล้วเอ้ารูปหล่อแต่ไม่ไม่เป็นการเป็นงานนะคะแล้วก็ทำให้ทำงานไม่เก่งไม่มีความสามารถในการที่จะได้เลื่อนขั้นนั่นเองแต่ว่าในตัวของพี่สาวซึ่งออกมาแต่งงานแทนนะคะคือแต่งเข้าจวนไหวหยางอ๋องในตอนนั้นยังยังไม่ได้ขึ้นเป็นไหวหยางอ๋องนะคะหลังจากแต่งกันแล้วสักพักหนึ่งถึงจะได้รับการสถาปนาขึ้นเป็นอ๋องนั่นเองค่ะก็เลยทำให้ยายคนที่เลือกผิดนั้นมีความรู้สึกแบบเฮ้ยนี่มันควรเป็นตำแหน่งของฉันนี่หว่ามันเป็นของฉันมาก่อนนะคะก็ทำให้เราเห็นฉากแหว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 แล้วก็มาข่มขู่ท่านแม่ของพระเอกของพวกเราอยู่บ่อยๆนะคะก็ ครอบครัวความสัมพันธ์เนาะตระกูลเหลียนนั้นก็มีความคิดว่าโอ้ยยังไงยังไงก็ต้องพึ่งได้สิเพราะว่าจวนไหวหยางอ่องนั้นนะคะแบบแบบพูดง่ายแล้วก็ทางพระชายาสูอะไรแบบนี้คือก็มีความแบบหูเบาแล้วก็แบบง่ายๆคือมองว่าเป็นคนโง่อยู่ในกำมือของนางนั่นเองนะคะกำมือของยายแซ่เหลียนที่แต่งออกไปเนี่ยแหละค่ะดังนั้นแล้วนะคะท่านน้าของชุยสิงโจก็เลยมักจะมาที่จวนตระกูลฉุยอยู่บ่อยๆนั่นเองนะคะก็มาเป่าหูเป่าซ้ายเป่าขวาค่ะก็ทำให้ท่านแม่ของพระเอกนะคะก็เห็นดีเห็นงามกับการที่เออต้องแต่งกับลูกพี่ลูกน้องเหลียนซี่อะไรประมาณนี้นะคะในนิยายนะคะก็จะเขียนไว้อย่างชัดเจนว่าพระเอกของพวกเรานั้นเนี่ยค่อยๆค่ะจัดการนะคะอย่างดีที่สุดกับคนของตระกูลเหลียนทีละคนทีละคนอย่างอดทนเลยนะคะเพราะว่าส่วนใหญ่ก็มักจะมาไม่ขอตำแหน่งงานที่มันสูงมากขึ้นก็มาเรื่องราวของเงินทองอะไรแบบนี้นะคะก็ทั้งอำนาจและเงินทองเขาก็มาพึ่งทางด้านจวนของไหวหยางอ๋องทั้งนั้นเลยล่ะค่ะซึ่งณจุดนี้พอมาเปรียบเทียบนะคะกับประชากรสมาชิกครอบครัวของหลิ่วเหมียนถังนะคะจะเห็นได้ว่าครอบครัวของหลิ่วเหมียนถังนั้นโคตรจะเรียบง่ายเลยค่ะตระกูลหลิ่วนะคะเรียกได้ว่าเกือบจะสูญพันธุ์ไปแล้วค่ะส่วนทางตระกูลลู่ซึ่งเป็นตระกูลทางแม่นั้นก็บอกเลยว่าไม่ได้รับอนุญาตให้มาเกาะติดนะคะกับตระกูลลิ่วเพราะว่าแต่ก่อนก็อย่างที่บอกนะคะว่าท่านแม่ของหลิ่วเหมียนถังนั้นเลือกสามีตามใจตัวเองเช่นเดียวกันแล้วก็มีจุดจบที่น่าอเนจอนาถในส่วนของเวอร์ชันนวนิยายต้นฉบับทำให้ท่านตาเองนะคะก็ไม่ได้ให้ใครๆเนี่ยมาคอยติดต่อกับทางครอบครัวตระกูลหลิวเลยเพียงแต่ว่าหลิวเหมียนถังเองมีความสนิทกับท่านลุงใหญ่นั่นเองนะคะต่อมาก็เลยได้วางแผนแล้วก็ช่วยนางในการที่ทำเป็นว่าป้น ป้นเกี้ยวเจ้าสาวนั่นเองนะคะซึ่งณจุดนี้ก็มันก็เป็นอะไรดีๆที่พระเอกของพวกเราก็ไม่ต้องมามีปัญหานะคะเกี่ยวกับเออทางญาติของภรรยานะคะก็โล่งใจไปได้เยอะแต่ถ้าเกิดมาแต่งกับตระกูลเหลียนโอ้โหค่ะไม่เพียงแต่แสวงหาเอยตำแหน่งขุนนางที่สูงมากยิ่งขึ้นนะคะยังแบบคือไม่ใช่เฉพาะแค่ตัวพ่อเท่านั้นพวกเขาขอให้ถึงลูกถึงหลานถึงเหลนเลยขอหน่อยขอหน่อยขอตำแหน่งขอเงินเดือนอะไรแบบนี้นะคะซึ่งจะเห็นได้ว่าตระกูลเหลียนนั้นมีความโลภมากๆเลยค่ะดังนั้นแล้วนะคะในส่วนลึกของจิตใจของฉุยสิงโจพระเอกของพวกเราเนี่ยคือเขาก็เกลียดครอบครัวที่มีความละโมบแบบนี้เป็นที่สุดเลยนะคะแต่ถึงแม้ว่าครอบครัวของหลิวเหมียนถังจะมีคนน้อยแบบนี้แล้วเป็นข้อดีต่อฉุยสิงโจแต่นี่ก็ไม่ใช่ทั้งหมดที่ทำให้เขารักหลิวเหมียนถังค่ะเพราะว่าเรื่องนี้มันเรื่องสิวๆเท่านั้นเองนะคะแต่ว่านะคะสิ่งสำคัญก็คือหลิวเหมียนถังนั้นเป็นคนที่ดี มากๆเลยนะคะก่อนอื่นหลิ่วเหมียนถังในฐานะของผู้หญิงนั้นมีข้อได้เปรียบอย่างเห็นได้ชัดเจนนั่นก็คือความงดงามของหลิ่วเหมียนถังค่ะนางเป็นผู้ที่งามมากๆน่าจะงามที่สุดในนวนิยายต้นฉบับเรื่องซ่อนรักชายาลับเลยนะคะใครเห็นนางก็อยากจะได้เป็นเจ้าเข้าเจ้าของไปหมดค่ะอย่างประชาชนนะคะของเจินโจเนี่ยในช่วงที่แบบในนิยายจะบรรยายไว้ว่าเมื่อพวกเขาได้ยินข่าวเนาะผู้ที่เป็นคู่หมั้นของท่านไหวหยางอ๋องนะคะแล้วก็ได้เห็นหน้าที่ชัดเจนของหลิ่วเหมียนถังเนี่ยทุกคนก็ตระหนักแล้วก็บอกกับตัวเองทุกคนเลยนะคะว่าไม่แปลกใจเลยที่ทำไมนะท่านไหวหยางอ๋องถึงหันหลังให้กับการแต่งงานของตระกูลเหลียนแล้วก็หันมาแต่งงานกับโอ้โหหญิงสาวที่งดงามมากๆเลยชนะเลิศในแคว้นเลยนะคะทุกคนเข้าใจได้ทันทีเมื่อเห็นการปรากฏตัวขึ้นของหลิ่วเหมียนถังเนี่ยแหละค่ะหลิ่วเหมียนถังมีความสวยงามมากๆและเธอก็ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในงานต้นฉบับนะคะแม้ว่าจะสูญเสียความทรงจำนะคะแล้วก็ถูกชุยสิงโจมาหลอกนะคะว่าเป็นว่าเป็นเมียเขาอยู่ที่เมืองหลิงฉวนอีกทีหนึ่งตำบลหลิงฉวนนะคะก็ไม่สามารถจะหยุดความงามของนางได้เพราะว่านางนั้นสวยจริงๆค่ะแล้วก็ประการที่สองต่อมาหลิ่วเหมียนถังนั้นนะคะปฏิบัติดีต่อเขาด้วยความจริงใจค่ะแล้วก็มีความเขาเรียกว่าอะไรเอาใจใส่ดวงตาของนางนั้นมีฉุยจิ๋วหรือว่าฉุยสิงโจคนนี้เป็นสามีของนางอย่างแท้จริงนะคะเพราะฉะนั้นเราก็เลยแบบสร้างความประทับใจนะคะให้กับพระเอกของพวกเราเป็นอย่างมากเลยจากคนที่ไม่รู้มาก่อนเลยว่าความรักมันเป็นอย่างไรนะคะก็เริ่มมีความรู้สึกแบบเอ้ยอย่างนี้หรือเปล่าที่เรียกว่ารักเนาะคิดถึงอยากอยู่ด้วยใกล้ๆโน่นนี่นั่นนะคะแล้วก็แน่นอนว่าเขาอยู่กับหลิ่วเหมียนถังแล้วเขารู้สึกสบายใจค่ะอย่างในตอนที่เขากลับไปที่แบบเอ่อตำหนักของเขาที่เจินโจเนาะไปเนี่ยเขาส่วนใหญ่ก็มักจะดื่มเหล้าบ้างอะไรบ้างนะคะแต่ว่าพอมาที่ตำบลหลิงฉวนมาบ้านที่นี่แล้วมาเจอนางเอกเขาก็ได้พูดคุยได้มาทานอาหารนะคะแล้วก็ได้มาแบบดูกิจกรรมของนางเอกของพวกเราก็ทำให้เขาแบบเพลินนะคะไม่ไม่รู้จักเหน็ดเหนื่อยเลยนะคะซึ่งเรียกได้ว่าเขามีที่พักผ่อนหย่อนใจนั่นเองมาแล้วปลอดโปร่งโล่งสบายนะคะเออมันก็ไปเข้ากับคอนเซปต์ของของทั้งผู้ชายแล้วก็ผู้หญิงส่วนใหญ่เนาะส่วนใหญ่แล้วจะเลือกคู่ครองก็เลือกที่แบบเราอยู่ด้วยแล้วสบายใจนั่นเองนะคะความรู้สึกในใจของเขาก็เริ่มที่จะแบบว่าเออเข้าใจความหมายของคำว่ารักมากยิ่งขึ้นไปอีกค่ะแล้วก็หลิวเหมียนถังนั้นนะคะเป็นผู้หญิงที่สามารถจะทำอะไรได้ด้วยตัวของนางเองนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นตัวของพระเอกของพวกเราบางครั้งก็มีความรู้สึกว่าเอ้ยทำไมนางเอกไม่ใช้บริการเขาเลยนะคะเขาก็พร้อมจะจะทำให้นะจะปกป้องอะไรแบบนี้นะคะแต่ว่าอย่างการเริ่มต้นธุรกิจของหลิวเหมียนถังที่ทำเครื่องปั้นดินเผาอะไรแบบเนี้ยตัวนางเองนะเหตุผลที่ทำก็คือต้องการจะหาเงินมาเพิ่มนะคะเพื่อที่สามีจะได้เอาไปใช้ถึง <laughs> จะได้เอาไปใช้มากยิ่งขึ้นนั่นเองเพราะว่า ตัวนางเข้าใจว่าตัวนางบาดเจ็บสาหัสแล้วก็สามีนะคะคือตระกูลชุยเนี่ยก็ได้แบบใช้เงินเป็นเงินทองเป็นจำนวนมากในการที่จะรักษาการป่วยของนางแบบไม่เสียดายนะคะทำให้นางเอกของพวกเราก็เลยมีความคิดว่านางก็จะต้องดูแลนะคะตัวของชุยจิ๋วหรือว่าชุยสิงโจพระเอกของพวกเราเนี่ยให้ดีค่ะแล้วหลิ่วเหมียนถังนั้นเป็นคนที่ตั้งใจแล้วพูดแล้วก็ทำได้อีกต่างหากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วทางด้านของชุยสิงโจก็เลยรู้สึกเป็นครั้งแรกว่าเออว่ะก็แบบเออมีคนคนหนึ่งที่ไม่ต้องมาพึ่งพาเขาแล้วอะไรเงี้ยเขาแบบเขาแบบไม่จำเป็นต้องเหนื่อยมากกับกับแบบผู้หญิงคนนี้เลยนะแต่ว่าเขาอะด้วยความรักที่เกิดขึ้นเขายินดีที่จะลำบากยินดีที่จะทำให้แต่ว่าผู้หญิงคนนี้ก็ไม่ไม่ใช้บริการเขานั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นแล้วด้วยจุดที่เป็นเป็นจุดพีคเลยนั่นก็คือในตอนที่นางเอกของพวกเรานะคะแบบเดินตามเดินทางตามพระเอกเนี่ยไปที่ชายแดนนั่นแหละค่ะเพราะว่าได้รับราชโองการให้ไปทำศึกกับพวกซีหลงนะคะนางเอกของพวกเรานั้นติดตามไปค่ะทำให้พระเอกก็มีความรู้สึกว่าเฮ้ยก็เขียนจดหมายหย่าให้แล้วนี่ว่าถ้าเป็นคนอื่นก็คงจะบายบายแล้วไปเลยแต่ว่าผู้หญิงคนนี้มีมีความแบบมีความเป็นภรรยาของเขาอย่างแท้จริงนะคะคือตายตายด้วยกันนะคะถอยถอยด้วยกันก้าวไปข้างหน้าก้าวไปด้วยกันอะไรประมาณนี้ซึ่งมันเหมือนกับคู่ทุกข์คู่ยากมันอยู่ด้วยกันตลอดเวลาไม่ว่าจะสุขหรือจะทุกข์นะคะแต่พอหันกลับมามองเอ้ายายลูกพี่ลูกน้องเหรียญเหรียญปิ่งหลันไปไหนแล้วล่ะอ๋อก็คือตอนสะดวกสบายนั้นอยู่ด้วยนะคะจ้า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 หวานหวานค่ะแต่ว่าพอเกิดเหตุการณ์ลำบากทีไรนะคะตระกูลเหลียนจะเป็นกลุ่มแรกเป็นแบบคนแรกเลยที่จะบายบายไปก่อนเนาะขออยู่ในที่ทางข้าตระกูลเหลียนข้าคงแบบไม่ได้มีความไม่ได้แบบไม่ใช่ตระกูลชุยสักหน่อยอะไรประมาณนี้ก็จะมีคำพูดเหล่านี้ออกมานะคะซึ่งถ้าเกิดว่าใครๆได้ยินก็คงจะมีความเสียใจนั่นเองนะคะแล้วความที่เห็นจิตใจแล้วก็ความเป็นคนดีของหลิ่วเหมียนถังแบบนี้นะคะก็ทำให้ชุยสิงโจนั้นตกหลุมรักนางนะคะเป็นอย่างอย่างยิ่งเลยแล้วก็มากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ แล้วก็เป็นเพื่อนร่วมทางที่เรียกได้ว่าเป็นทั้งคู่ต่อสู้แล้วก็เป็นเพื่อนชีวิตแล้วก็เป็นคู่รักที่สามารถจะต่อสู้เคียงบ่าเคียงไหลไปได้นั่นเองนะคะเอาละค่ะสำหรับเรื่องนี้นะคะทั้งในส่วนของนิยายแล้วก็ในส่วนของละครนั้นเหมือนกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าให้ความเป็นผู้หญิงแล้วก็ผู้ชายนั้นนะคะมีความเท่าเทียมกันในเรื่องของเอ่อความรักความรู้สึกแล้วก็ความเข้าใจอันดีต่อกันด้วยแต่ว่าวิธีการเล่าเรื่องแล้วก็รายละเอียดนะคะที่เกิดขึ้นนั้นมันเล่ากันไปคนละทางแต่ว่า จุดเป้าหมายของทั้งคู่นะคะ ก็เหมือนกันนี่แหละค่ะในเรื่องซ่อนรักชายาลับนะคะ ท่านใดที่แบบชอบดูแนวเบาๆนะคะ ได้หัวเราะบ้างอะไรบ้าง แล้วก็คุณจางว่านอี้เล่นเรื่องนี้บทน่ารักดีนะคะ ถึงแม้ว่าบทจะเบาไปหน่อย แต่ก็น่ารักมากๆ ส่วนคุณหลิวเหมียนถังก็ได้แสดงความสามารถในบทบู๊ของนะของเธอนะคะ หวานว่าเธอแสดงได้ดีทีเดียวทั้งสายตา แล้วก็การเคลื่อนไหวในในช่วงของบทบู๊ด้วยก็ขอให้มีบทบาทดีๆมาให้แสดงความสามารถเพิ่มขึ้นไปอีกในอนาคตนะคะ เอาละค่ะ จบไปแล้วอีกหนึ่งเรื่องนะคะสำหรับซีรีส์ที่พวกเราดูเป็นเพื่อนกันมาเรื่อยๆนะคะ ขอให้ทุกท่านรักษาสุขภาพดีๆ แล้วก็เดี๋ยวเราดูกันเรื่องต่อไปนะคะ move on ค่ะ เอาละค่ะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขหวานลาไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ